เปิดฉากมานึกว่ารายการพาชิม แต่ไม่ใช่นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ข้าวแกงบ้านสวนค่ะ เดินไปเดินมาก็มาเจอน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพ พี่เขาก็ให้ชิมไปหลายช็อตเลยค่ะ ได้เสบียงแล้วเราก็มุ่งหน้าไปที่ลานกางเต็นท์ ทริปนี้เราไปที่ลานรักแคมป์นะคะ กำลังจะแวะเซเว่นเลยค่ะ แต่ก็เป็นอย่างที่เห็น ทริปนี้ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลยค่ะ ตัดสินใจและเก็บสัมภาระภายในหนึ่งชั่วโมง ลานรักแคมป์หรือว่าแก่งลานรักนั่นเองนะคะ ก่อนมาเราได้โทรเช็คกับทางลาน พี่เขาก็บอก walk in มาได้เลย เรามาถึงช่วงเวลาบ่ายสามโมงสี่สิบสี่ค่ะ พอเข้าไปก็จะมีคนเดินมาถามเราว่า
มากางเต็นท์หรือว่าไปกลับ
เราก็บอกว่ามากางเต็นท์ค่ะ
เขาก็บอกว่าเลือกพื้นที่ได้เลยนะคะ
เราก็เลือกไม่ถูกว่าจะไปซ้ายหรือขวาดี ก็ขับวนดูไปก่อนค่ะ พื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะ เข้าใจแล้วว่าทำไมบางคนถึงบอกว่ามาเป็นสิบสิบครั้ง เพราะมีถึงยี่สิบลานเลยนะคะ วันที่เรามาตรงกับวันที่ สิบหก กรกฎาคม ปี หกห้า ค่ะ ก็ตรงกับวันหยุดยาวด้วยนะคะ สรุปก็คือขี้เกียจขับรถวนหาแล้วค่ะ มาลงลาน สิบหก เลย ถึงแม้มันจะแดดแต่ว่ามันดูสะอาดตาดีค่ะ ใกล้ห้องน้ำด้วยนะคะ
ลานสิบหก ห้องน้ำดูดีมาก มีที่ล้างจาน นี่เป็นชักโครก มีฝักบัว อันนี้เป็นห้องอาบน้ำในตัว แต่ไม่มีเครื่องน้ำอุ่น วิดีอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเดินข้ามสะพานตรงนั้นกันค่ะ เราจะข้ามไปซื้ออาหารฝั่งตรงข้ามนะคะ สะพานก็จะโครงเคลงนิดหน่อยค่ะ ขากลับเราก็เลยเดินอ้อมมาอีกทางหนึ่งนะคะ
ก็จะได้ยินเสียงพระสวดไปด้วยนะคะทำวัดเย็นตอนนี้หกโมงนะคะ
ฝนตกค่ะ ฝนตก แดดก็แรงออก แดดออกแต่เช้าเลยนะ
ขากลับนะคะ เรามาแวะวัดป่าสว่างบุญต่อค่ะ เราเคยมาวัดนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ จบทริปสำหรับวันนี้แล้วนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ